ขอเพลงระยะทำใจ มีใครอยากฟังระยะทำใจไหมครับ ขอดู โอ้ ได้ งั้นเราแถมให้แล้วกันนะครับ เพลงนี้ครับเป็นเพลง แรกในชีวิตของกันนภัทรนะครับ ที่ มีเพลงเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นเพลงแรกหลังจากที่ได้ตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทยนะครับ เพลงนี้ ตอนนั้น ดังมากๆ สิบเอ็ด สัปดาห์นะครับ ติดชาร์ตอันดับหนึ่ง สิบเอ็ด สัปดาห์ ติดแล้วก็ ไม่ลงครับ ติดแล้วก็คาอยู่งั้นนะครับ แล้วก็หายไปจาก <laughs> list แล้วยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนะครับ เอ่อตอนนั้นเนี่ยถ้า ถ้าเกิดว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube ใช่ไหมวิว YouTube เอ็ม วี ยังอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะมีถึงร้อย ร้อยร้อยวิวนี่แหละ คุณคุณเต้ยจรินพรเป็นนางเอกให้ผมนะแต่มันเล่นไปนะครับเพลงนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันครับระยะทำใจครับ เย้ ใครคิดถึงเพลงนี้นะครับร้องไปด้วยกันนะ
เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา ลม อยู่ลำพังเพราะหวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่ขอทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกรามา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ เสียงอยู่กับการที่ต้องทนรอ แต่เธอขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจความหวังที่รอในใจมันอาจไม่
น่ารักที่สุดเลยพร้อมกัน
อีกนาน
ดังกว่านี้ ขอบคุณมากๆครับผม
แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มัน รักเธอ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ